ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว ID ที่ 5 ของผมเองนะครับ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับมันก็อยู่ช่อง flukeezZstudio วันนี้ผมจะมารีวิว ID ที่ 5 ของผมเองก็ซึ่ง วันนี้ผมจะมารีวิว ID ที่ 5 ของผม กันซึ่ง ID นี้ผมได้เปิดได้ดาวินชี2ตัว แล้วก็บอสจระเข้อีก 2 ตัว แล้วก็บาวไฟ นั่นเอง ตอน ID นี้ผมขาดแค่ดุริยางค์อย่างเดียวแล้วทุกคน แต่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิดตั๋ว 7.5 ปีที่หลังแล้วทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆของ ID นี้ว่ามีเกียร์อะไรบ้าง แล้วก็ อยู่ลีกอะไรเบื้องต้นนะทุกคน ก็ ID นี้ผมซึ่ง ผมได้บอสจระเข้มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีดาวิชีอีกตัวหนึ่งอะซึ่งผมไม่อยากได้ตอนนี้อะ ผมอยากให้บอสจระเข้อะไป drop ใน ID อื่นมากกว่า เออ ใช่ ID นี้คือมีบอสจระเข้2ตัว เอาไป drop ใน ID หลักก็ได้นะทุกคนแบบ ID หลักขาดแค่บอสเคผมจะได้ combo สุดเทพแล้วทุกคนก็ combo ตัดแร่นั่นเอง หรือ combo แร่หนืด ID นี้ก็มีตัวหลักๆ ก็มีตัวพวกนี้อะ ก็ไม่มีตัวอะไรมากก็ได้จากตั๋ว 7.5 ปีเป็นส่วนใหญ่นะทุกคน ซึ่งผมได้เปิดแล้วก็ไม่ได้อัดคลิป ซึ่ง ผมมาขี้เกียจนะ <laughs> ไอดีนี้มีล็อกซี่ด้วยนะคน ซึ่ง ในผมไอดีนี้คือสร้างมาตั้งแต่โคโรโบ หลังก็คือก็เดือนที่แล้วนั่นเองก็ การันตีผมได้เปิดได้ล็อกซี่แล้วทุกคน คือเปิดจนเกลือมากนะแบบเกลือมากๆเลยทุกคน การันตีก็ต้อง แบบ ได้แค่ล็อกซี่อะคือเกลือมากๆนะแต่ผมเล่นมาเรื่อยๆที่จริงผมก็เกือบลบ ID ทิ้งแล้วแต่มันยังมีดาวินชีอะทุกคนก็เล่นไปเรื่อยจนได้บอสเจเคมาทุกคนก็อัพเป็นร่าง อันตราแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ใช่ไหม บอสจระเข้ผมยังไม่มีธนูนะทุกคนก็ยังต้องติดผนึก sniper แทนธนูอะก็บอสจระเข้อะถ้าเป็นเกียร์ฟรีนะผมแนะนำเป็นธนูโล่การปกป้องแล้วก็เข็มขัดลบ skill นะทุกคน ถึงไอ้นี้ผมใส่กระเป๋าเพราะ ไอ้ ปืนเนี่ยมันไม่มีอัตราใช้ skill ทุกคนก็ ธนูมันมีอัตราใช้ skill แต่ไอ้นี้ไม่มีนะทุกคนก็นี่ครับก็มาดูธนู5ดาวก็มีอ๋อแต่ผมมันไม่มีขึ้นนี่หว่ามันต้อง6ดาว ไอ้นี้ก็มีเกียร์เบื้องต้นก็มีแค่นี้ก็คือขาดแคลนเกียร์มากๆทุกคนแบบขาดแคลนมากๆเลยก็มีค้อนมีรองเท้าก็เกียร์ฟรีเบื้องต้นแล้วก็ได้เกียร์ฟรีที่เขาแจกมา ส่วนใหญ่ผมจะใช้แต่ กระเป๋า5ดาวทุกคนผมไม่กล้าอัพเป็น6ดาวเพราะมันสุ่มอะทุกคนก็ ไอดีนี่ก็อยู่กิลของผมเองนะทุกคนก็กิล flukeezStudio นั่นเองก็ตามชื่อนี้ได้ทุกคนก็ใครอยากเข้ากิลมาเข้าก็ได้นะผมอาจจะเตะคนออกนะทุกคน อาจจะเตะคนออกบางส่วนทุกคนอาจจะมันมีคนที่ไม่ออน3 วันอยู่ทุกคนถ้าใครอยากขอเข้ากิลได้ก็ขอได้ทุกคนก็ขั้นต่ำทุกคนก็ยูขึ้นไปฮะไม่มีตัว max ไม่เป็นไรขอให้ยูขึ้นไปทุกคน ใครเลเวล master หรือ ป้ายแดงทุกคนผมก็ไม่รับนะ ต้องเป็นเลเวล U ขึ้นไปนะคนแต่ตัวก็ต้องดีหน่อยนะไม่ใช่ตัวแบบกระหลอกกระล่อยนะเป็นแบบตัวยุคเก่าๆอะผมก็ไม่เอานะก็ขอมีตัวปัจจุบันบ้างไม่ max ก็ไม่เป็นไรแล้วคนก็ ไอดีนี้ ก็ผมได้สมัคร guild war แล้วเรียบร้อย ผมน่าจะชนะแน่นอนละเพราะ guild war ผมตีหนักมากเลย ก็20,000กว่าแต้มแล้ว แล้วก็มาดูในลีกสูงสุดของ ID นี้กันนะคน ID นี้ลีกสูงสุดเหรอก็ประมาณลีกทอง2แล้วคนก็ประมาณลีกทอง2ตอนนี้ผมแต่ตอนนี้ผมจบลีกทอง3แต่ลีกสูงสุดที่ผมจบก็ลีกทอง2ภายในเดือนนี้ผมจะไต่ขึ้นเป็นลีกทอง1ให้ได้นะคนผมจะเอาบอสเจเคนี่แบกกับดาวิชี่เลยนะแบกขึ้นลีกทอง1ให้ได้เลย พร้อมกับ ID ที่2 ID ที่3แล้วก็ ID ที่4กันนะคนเดี๋ยวผมจะ รีวิว ID ที่4ภายในคลิปหน้าหรือคลิปมะรืนนะคือคลิปที่2นี่ผมจะลงต่อจากคลิปนี้นะทุกคนก็ ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ไต่ ลีก PVP มากเท่าไหร่ฮะ ก็ตอนนี้ยังอยู่ลีกเงินนะ ก็จบลีกทอง3ไป ก็ ID นี้ก็เป็นความโชคดีฮะแต่ไม่ค่อยจะมีเกียร์เท่าไหร่ซึ่งตีกิลเหลียก็ค่อนข้างจะยากถึงจะมีตัวปลาตลกบัฟสะท้อน damage ก็เถอะแต่มันก็ยังตีได้ยากอยู่ดี ก็ เดี๋ยวผมจะมาดูอะไรเบื้องต้นนะ ผมจะพูดอะไรดี ID นี้ก็ยังไม่ไต่หอคอยนะเดี๋ยวผมดูนี่หน่อยนะเดี๋ยว ID นี้มีกบ เดี๋ยวผมดูนะมีกบเท่าไหร่ ก็ชนิดพิเศษ แล้วก็เลือกทั้งหมดไอ้นี้มีกบ7ตัวคือกบน้อยมากๆเลยทุกคนก็สร้างมาโคโลโบที่แล้วก็ มันโคโลโบที่แล้วมันยังไม่แจกกบเยอะทุกคนเนี่ยไอ้นี่เดี๋ยวเดือนนี้ผมอาจจะเก็บกบประมาณ10ตัว11ตัวประมาณ14ตัวได้ทุกคนก็อาจจะโคโลโบหน้าอาจจะปั้น max ได้ตัวหนึ่งนะทุกคนก็เป้าหมายของผมก็คือโคโลโบหน้านั่นเองก็ ตอนนี้ไอ้นี้ผมต้องการแค่ดูริยังแล้วก็สรีมาไม้ใน กาชา 7.5 ปีอย่างเดียวแล้วทุกคนก็ขอจบเพลงแค่นี้นะก็เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปที่หลังนะคลิปนี้ผมขี้เกียจทำอะก็จบ ไวๆไม่หน่อย เดี๋ยวผมจะมีคลิป หน้าจะมาลงในพรุ่งนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามได้นะทุกคนก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ ก็บ๊ายบายนะทุกคน
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still.